สวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดี FC ครับผม สวัสดีช่วงเย็นๆนะ5 โมงเย็นพอดีเลยนะครับ เวลากำลังสวยนะฮะเลิกงานพอดีเลยนะฮะ นำสิ่งที่น่าสนใจมาให้ พี่ๆสาย บรรทุกนะครับมาสายบรรทุกนะฮะ นาวาร่าครับนาวาร่า นะครับวันนี้ เป็นรถตัวเตี้ยนะครับรถตัวเตี้ย แต่อย่างที่ผมเคยแจ้งไว้การันตีไว้นะครับนาวาร่าใส่ยางเบอร์26 60เอ้ย265 60นะครับ265 60ของรถตัวสูงได้สบายๆนะครับซุ้มล้อเหลือให้เล่นอีกเยอะนะฮะมีพื้นที่ให้ใส่อีกเยอะนะครับผม นะฮะนี่ฮะอยู่ตรงหน้าท่านแล้วนะครับนี่คือยาง265 60นะครับยาง265 60กับนาวาร่าตัวเตี้ยนะฮะ แหมเล่นจริงใส่จริงนะครับนะใส่จริงนะครับไม่มีตัวแสดงแทนนะครับนี่ ยาง265 60 18นี่ครับพี่ๆนะลองชมดู เผื่อท่านไหนนะครับ มีนาวาร่าไว้สำหรับบรรทุกใช้งานนะครับนี่ก็เป็นรถเชิงพาณิชย์อีกหนึ่งคันนะครับ รถของช่างแอร์นะฮะช่างแอร์ในตำนานนะฮะคุณลูกค้าอยู่ใกล้ร้านผมเองนะครับ นี่ฮะนาวาร่าครับ6รู114กับยาง265 60 18สบายสบายเหลือๆนะครับพื้นที่สบายๆมีพื้นที่ว่างให้บรรทุกได้แน่นอน นะครับแต่ความล้น นี่ขนาดล้อ8นิ้วครึ่งนะครับ นะล้อ8นิ้วครึ่ง นะครับนาวาร่าต้องทำใจครับพี่ นาวาร่าทำใจนิดนึงนะฮะเพราะว่า ช่วงของเพลาล้อเพลาเนี่ยเพลาล้อหน้าล้อหลังค่อนข้างกว้างนะครับขนาดใส่ ล้อ8นิ้วครึ่งแล้วยังล้นนะครับยังล้นเลยนะฮะ ชุดนี้เท่าไหร่ ชุดนี้อยู่25,900ครับพี่ พี่ต้องหรือเปล่าจำชื่อถ้าเกิดผมออกเสียงผิดขอโทษด้วยนะครับเป็นยางตัวสูงนะครับพี่เป็นยางตัวสูง นะครับเนี่ย265 60แบบนี้เลย นี่ครับเหลือระยะพอดีนาวาร่านี่เป็นรถที่ผมแทบไม่ต้องเซตอะไรเลยนะครับเพราะระยะห่างหน้าหลังเนี่ย ใกล้เคียงเท่ากันนะครับใกล้เคียงเท่ากันเลยสบายสบายหล่อๆครับใช้งานได้นะฮะเอาไปหล่อได้นะครับนี่พี่ก็เป็นช่างแอร์นะครับมีการบรรทุกของพี่ก็ถามผมแล้วว่าเบอร์นี้ เวลาบรรทุกของจะติดไหมช่าง ลองดูฮะ เหลืออีกเพียบเลยครับไม่ติดแน่นอนครับผมไม่ติดแน่นอนนะฮะ อันนี้เป็นสเปคมาตรฐานความสูง standard เท่าเดิมนะครับ standard เท่าเดิมเลยนะครับลองดู เนี่ยระยะห่างซุ้มล้อหน้ากับซุ้มล้อหลัง ลำนี้ไม่ได้โหลดแต่ประการใดนะครับ เป็น TE 37ล้อกว้าง8นิ้วครึ่งออฟเซ็ต30ทั้ง4ล้อเลยนะครับกับยาง265 60ฝังไม่ผิดนะครับนาวาร่ายัดได้แน่นอน ยัดได้แน่นอนครับกับเบอร์265 60 18นะครับ สบายสบายใสๆเหลือๆครับเหลือๆนะครับแบบนี้เลย นะเผื่อพี่ๆนะท่านไหนใช้นาวาร่าอยู่นะครับ แล้วก็ อยากได้ยางแบบหนาๆแบบนี้ด้วยเอาไปบรรทุกด้วยนะครับก็เป็น265 60ไปเลย นะครับมันก็จะเต็มพอดีดูแน่นๆพอดีไม่ต้องโหลดไม่ต้องจัดทรงไม่ต้องแต่งอะไรเลยครับแบบนี้เลยนะฮะ สวัสดีพี่ๆนะทุกท่านนะฝากแชร์ฝากไลค์ด้วยนะครับทั้ง Facebook ทั้ง YouTube นะฮะ นี่ครับแบบนี้ขอบคุณพี่เจครับนะ นี่ฮะ เดี๋ยวให้ดูว่ามันล้น เนี่ยครับ นี่ล้อ8 นิ้วครึ่งนะครับนาวาร่า มันล้นแน่นอนครับ ล้นแน่นอนล้นแน่นอนครับ ประมาณนี้ครับประมาณนี้ นะครับจำไป นะฮะ นี่แบบนี้ครับ6 รู114นะครับนาวาร่าจะไม่เหมือนเพื่อนเลยจะใส่ ล้อรุ่นไหนไม่ได้เลยครับต้องเป็นเฉพาะรุ่นตรงรุ่นเท่านั้นนะครับเมื่อก่อนนี้นาวาร่าจะมีทั้งจะมีแค่ TE 37แบบนี้อย่างเดียวนะครับตอนนี้ มีหลายๆแบบออกมานะครับทั้งล้อเวลก็มี RE 30ก็มี นะฮะ RPF1 ก็มีนะครับ พี่ๆนะท่านไหนสนใจนะฮะสายนาวาร่าสายบรรทุกนะครับ เรียนเชิญได้ที่ร้านนะครับสีเข้มๆแบบนี้เลย8 นิ้วครึ่งทั้ง4ล้อนะครับกับยาง265 60 18นะครับ รถเชิงพาณิชย์รถใช้งานรถทำเงินรถหากินนะครับใส่ยางใหญ่ๆหนาๆเผื่อไว้บรรทุกนะครับผมนี่แบบนี้เลยนะฮะขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวไปแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ